โอเค สวัสดีครับ ผม ไพศาลพอดีวันนี้ เอาเทอร์โบตัวเล็กมาให้ดูนะครับ เทอร์โบตัวเล็กก็คือเป็นตัวที่ขายดีมากสำหรับใส่พวก รถไถคูโบต้านะครับ2สูบขึ้นไป ไม่เกิน70แรง ขายดีมากครับ เป็นตัวนี้ พอดีตัวนี้กล้องเป็นกล้องหน้ามันก็เลยเป็นเทอร์โบมุมกลับ ตัวนี้ขายดีครับลูกพันกว่าบาท เป็นเก่านอกแท้ๆใช้งานได้จริงนะครับ รับประกัน1เดือนหลังติดตั้งมีปัญหารั่วซึมเปลี่ยนคืนได้เลย ตัวนี้ เป็นโข่งเดิมทั้งหน้าทั้งหลังทั้งลูกนะครับ ใบหน้าประมาณ30กว่ามิลแล้วก็ใบหลังประมาณ30กว่ามิลเหมือนกัน นะครับ เป็นเก่านอกครับราคาถ้าเป็นโอนเงินก็คือลูกละ 1,800 บาทนะครับถ้าเก็บปลายทางก็เพิ่มอีก150 บาทต่อลูก แล้วก็มีราคาส่งด้วยราคาส่งก็คือ3ลูกขึ้นไปนะครับ แต่ว่าราคาส่งเนี่ยจะเป็นโอนเงินอย่างเดียวนะครับจะไม่มีเก็บปลายทาง ทีนี้ มาพูดถึงเรื่องของใส่รถอะไรได้บ้างก็คือเป็นพวกตระกูลรถไถ2สูบขึ้นไปไม่เกิน70แรงใส่ได้ครับแต่ว่าต้องแปลงพวกไอตัวหน้าแปลนพวกนี้เนาะหน้าแปลนฐานเทอร์โบนะครับหน้าแปลนไอเสีย ต้องแปลงใส่แล้วแต่รุ่นนะครับคูโบต้ายันมาอิสกิอะไรใส่ได้หมดเลยนะครับ ถ้าเทียบแรงม้าก็จะเป็นตั้งแต่พวก15แรงขึ้นไป แต่ว่าเทอร์โบเนี่ยมันจะตอบสนองตัวเครื่องยนต์ได้มากได้น้อยยังไงก็มันแล้วแต่การใช้งานด้วยแล้วก็แล้วแต่ว่า เราไปใช้งานกับแบบสภาพงานแบบไหนเครื่องยนต์เรามีประสิทธิภาพแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ฟังเสียงกับตัว blower เทอร์โบเป็นลูกปืนครับหมุนเลื่อนแน่นอน อันนี้อีกลูกนึงครับไม่ใช่ลูกเดิม สนใจก็สอบถามได้ครับ มีราคาปลีกราคาส่งนะครับ ตัวนี้เป็นเทอร์โบตัวเล็กนะครับ ย้ำอีกทีก็คือใส่เทอร์โบตั้งแต่ 15 แรงม้าขึ้นไปไม่เกิน 70 แรง นะครับ แต่ว่าการติดตั้งก็คือเดินน้ำมันเข้าออกหลักๆครับ เดินน้ำมันเข้าแล้วก็เดินน้ำมันออก เดินน้ำมันไหลกลับเข้าเครื่องผมจะมีแป๊บน้ำมันที่จะติดมากับลูกเป็นตัวนี้ แถมให้ไปด้วยนะครับ น้ำมันไหลกลับก็จะใส่กับตัวนี้ ผมมีน็อตตัวผู้ติดไปให้กับลูกนะครับ อย่างอื่นก็ไม่มีอะไรครับ หลักๆการไอตัวเทอร์โบก็คือมีแค่ไอตัวน้ำมันเข้ากับน้ำมันกลับหลักๆมีเท่านี้แล้วก็ต่อท่อดูด ไปเข้ากรองอากาศนะครับ ต่อท่อดันไปเข้าเครื่องสำหรับเทอร์โบรุ่นนี้ ตัวต่อตรงนี้อุดครับไม่ได้ใช้ นะครับ แล้วก็ สำหรับ เครื่องที่เดิมๆไม่มีเทอร์โบนะครับ ก็สังเกตที่ฝาวาล์วด้วยเพราะว่าบางคันต้องแก้ที่ฝาวาล์วอีกที่หนึ่งเพราะว่าบางคันเนี่ยฝาวาล์วอ่ะมันจะต่อวนเข้าไปที่ ID นะครับ เมื่อเราต่อเทอร์โบเข้าแล้วปุ๊บเนี่ยอากาศพอมันดันมันมีแรงดันมาก มันก็ไปดันเข้าที่ตรงท่อ ID ด้วยนะครับพอมันดันเข้าไอตัวท่อ ID เนี่ย แรงดันจากท่อ ID มันจะสวนจากก้นแท้งขึ้นมานะครับทำให้แรงดันมันสวนกันทางไหลกลับ มันจะทำให้เหมือนเทอร์โบรั่วเลย ก็คือเทอร์โบเนี่ย มันทำงานปกตินะครับ แต่ว่ามันจะมีน้ำมันไอเสียออกทั้งไอเสีย แล้วก็น้ำมันออกทาง ID ด้วยออกสองทางเหมือนเทอร์โบรั่วเลยครับบางคนลูกค้าไปติดตั้งบอกว่าเอ้ยทำไมพี่เทอร์โบรั่วแต่จริงๆมันไม่ได้รั่วครับ มันแค่น้ำมันกลับลงเครื่องไม่ได้ ก็คือต้องแก้ตรงนั้นนิดเดียวหายนะครับ โอเค จบสำหรับเทอร์โบตัวเล็ก สนใจสอบถามได้ครับ 097-9527012 มีราคาปลีกส่งครับ ราคาช่างราคาปลีกได้หมดครับผม สำหรับเทอร์โบซูบารุตัวนี้เนี่ยมันจะมีหลายรุ่นครับ อันนี้เป็นหนึ่งในรุ่นที่ราคาถูกงบประหยัดและใช้งานได้จริง นะครับ ผมเปิดตัวเองรับประกันให้ทุกลูกมีปัญหารั่วซึมเปลี่ยนคืนได้เลย นะ มันจะมี VF ตัวนี้มันจะเป็นโมเดลตัว RHF4 นะครับ เป็น body ตัวเท่านี้เลย แต่ว่ามันจะมีหลายซีรีส์ก็คือมันจะมี VF ตัวนี้เป็น VF 27 นะครับ มันจะมี VF 25กระป๋องเล็ก แล้วก็มี VF 31ใบเรียง 9 ใบ ใบหลัง 9 ใบนะครับ มี VF 33ตัวหน้าใหญ่ราคาจะสูงนิดนึงตัวนั้น แล้วก็มี VF 18 VF 16แล้วก็มีอีกหลายตัวต้องรู้สึก แต่ที่เห็นหลักๆจะมีไปเท่าที่ผมพูดนี่แหละ นะ แล้วก็ คือจริงๆที่ผมขายราคาส่งทุกรุ่นนะครับ แต่ว่าราคาส่งก็คือจะต้องเป็น3ถึง5ตัวขึ้นไป ถึงจะเป็นราคาส่งให้ นะครับ ก็ถ้างบประหยัดก็จะเป็นแนะนำเป็นตัวนี้ แล้วก็เป็นตัว VF32 อีกตัวหนึ่งที่เป็นราคา 1,800 เหมือนกันนะครับ ใช้งานได้จริงๆนะครับ ใส่ไปแล้วก็แรงประหยัดแน่นอน โอเค จบสำหรับเทอร์โบตัวเล็ก พอดีผมมีเทอร์โบลูกใหญ่เดี๋ยวแถมให้ลูกหนึ่ง โอเค ตัวนี้เป็นเทอร์โบ HX35 เก่านอกนะครับ ใบหน้าใหญ่อยู่ประมาณ 50 กว่ามิลนะครับ แล้วก็ใบหลังตัวนี้อยู่ประมาณ ยอดใบปลายใบ 60 มิลนะครับ HX35 จะมีอยู่ 2 รุ่นหลักๆ ก็คือมีตัว ที่เป็น ใบหลัง 58 มิลกับใบหลัง 60 มิลนะครับ แล้วก็จะมีใบหลังที่เป็นตีนใบปกติกับใบหลังตีนใบสูง นะครับมันจะมีซีรีส์ตัวนี้มีหลายตัวขึ้นอยู่กับว่า Turbo HX35 เนี่ยมันไปถูกใช้งานอยู่กับรถอะไรใช้งานอะไรนะครับ ทีนี้ตัวเทอร์โบมันก็จะต่างกันไปนิดๆหน่อยๆแต่ว่าหลักๆแล้วตัวชุดซ่อมหรือตัวขนาดแกนบูชขนาดตัวแหวนหน้าแหวนหลังแหวนน้ำมันเนี่ยพวกนี้คือใช้ตัวเดียวกันหมดเลย นะครับ สำหรับตัวนี้ลูกค้าสั่งไปใส่ตัวเครื่อง6ล้อ NPR 115 นะครับ ก็คือสเปคเป็น Turbo HX35 แล้วก็โครงหลังตัวนี้ใช้เป็นเบอร์ 4 หน้าแปลนฐานเป็นตัว Z นะครับ แล้วก็หน้าแปลนมาตรฐานตรงนี้เป็น2 นิ้วครึ่งหน้าแปลนไอเสีย สังเกตให้ดีนะครับตัว HX35 กับพวก H1E พวกH1C ตัวใหญ่ มันมีละหน้าตามจะคล้ายๆกัน ผมแนะนำอย่างนี้คือให้เราสังเกตตรงเสื้อกลางตัวนี้ เสื้อกลางตัวนี้นะครับ ที่มันเป็นเหล็กชิ้นใหญ่ ถ้าเป็น HX35 ครับ ชิ้นเสื้อกลางตรงนี้กับชิ้นเพจตรงนี้มันจะเป็นชิ้นเดียวกันเลย นะครับ แล้วตัวอะไหล่ข้างในตัว ไอตัวกระดุมคอล่าข้างในครับ มันจะเป็นเหล็ก คือถ้าเรามีปัญหาปุ๊บเสื้อตัวนี้มันจะไม่ค่อยเสียง่าย แต่ถ้าเป็นอีกรุ่นหนึ่งมันจะเป็นตัว H1E H1C ตัวใหญ่นะครับ คือ body มันจะคล้ายๆกันแบบนี้เลย body มันจะคล้ายๆกัน แต่ว่าตัวเพจชิ้นเนี้ย ชิ้นที่ใช้กับตัว ที่มันยึดกับตัวฝาโข่งข้างหน้าเนี่ยนะครับ มันจะเป็น ปีเนียม ซึ่งตัวนี้มันจะเป็นข้อด้อยของเขาของรุ่นโฮเซตรุ่นนั้นนะครับ เพราะว่าถ้าเพจชิ้นปีเนียมเนี่ยมันจะค่อนข้างสึกง่าย เพราะว่าปีเนียมมันจะนิ่มกว่าเหล็กนะ ทีนี้ถ้าเราไปใช้บูทที่แบบมันสูงเกินไปอ่ะ มันก็จะทำให้ตัวเทอร์โบเนี่ยมีอายุ สั้นกว่า หรือว่ามันจะเปราะกว่าตัวที่เป็นเสื้อเหล็กตัวนี้ ดังนั้นสังเกตง่ายๆครับ ถ้าเป็นตัวเสื้อเหล็กที่เป็น HX35 แท้ๆเนี่ยมันจะเป็นเสื้อแบบนี้ แต่ถ้าเป็นเสื้ออีกตัวนึงที่เป็นน็อตยึดตรงนี้4ตัวนะครับ ตอนนี้จะเป็นอีกรุ่นหนึ่งซึ่งเป็นเพจปีเนียม แต่ถามว่าใช้ได้ไหมก็ใช้ได้ครับ แต่ว่า boost จะอยู่ที่ประมาณ ผมแนะนำให้ไม่เกิน 35 ประมาณนี้ นะครับ แล้วทีนี้ตัวเทอร์โบมันจะมีอายุ ที่ยาวกว่าปกติ แต่ถ้าเป็นตัวนี้อัดได้เลยครับ ยัน 50-60 ก็อัดได้ เพราะว่าตัวเพจตัวข้างในแล้วก็กันรุนมันจะเต็ม 360 องศาเลย แต่ถ้าเป็นพวกตระกูลกาเลตอะไรเงี้ย ตัวกันรุนข้างในมันจะมีแค่ 75% ในบางรุ่นนะครับ บางรุ่น โอเค อันนี้เป็นความรู้เสริมให้ สำหรับ HX35 ตัวนี้ มันจะมีฝาเล็กฝาใหญ่นะครับฝาใหญ่ตัวนี้เป็นฝาใหญ่ก็คือปากดูดเป็น4นิ้วนะครับปากดันตัวนี้2นิ้วครึ่งแต่ว่าเวลาเราไปใช้งานเนี่ยเดี๋ยวเราต้องไป หนักชิบเป่งเลย แต่งตัวนี้ใหม่นะครับแต่งตัวนี้เพื่อให้มันสวมกับตัวท่อยางขนาด2นิ้วครึ่งได้ โอเค อย่างอื่นก็ไม่มีอะไรครับพวกไอ้น้ำมันไหลกลับตอนนี้เป็นมาตรฐานอยู่แล้วนะครับพวก มิตซูโฮเซตกาเลตอะไรคือใช้ตัว ขนาดหน้าแปลนเนี่ยมันเท่ากันนะครับ ที่เป็นซีรีส์เทอร์โบใหญ่แบบนี้นะครับแต่ถ้าเป็นซีรีส์เล็กลงไปมันก็จะเป็นมาตรฐานเล็กลงไปอีก ทีนี้มันจะต่างกันที่ตัวเกลียวตรงนี้เฉยมันก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่นะครับเป็นตัวเกลียวน็อตทีนี้น็อตเราก็หาซื้อตามท้องตลาดได้ทั่วไปนะครับ สำหรับตัวนี้ก็เป็น HX35 ใส่เครื่อง115นะครับซึ่งขายดีมากผมบอกเลยว่า สำหรับพวกที่เป็น6ล้อดัมดินวิ่งในบ่อดินหรือหลังถนนอย่างเงี้ย ซึ่งเป็น HX35 ตัวเนี้ยขายดีมากครับผมจัดชุดไว้ข้างหลังเดี๋ยวเตรียมส่งพรุ่งนี้ก็จะเป็นพวก มันจะมีอะไรชุดหนึ่งก็จะมีเขาควายครับมีเกล็ดแยกมีเทอร์โบมีชุดสายน้ำมันมีชุดท่อบู้ให้ด้วยนะครับชุดหนึ่งก็อยู่ประมาณ หมื่นกลางๆนะครับเป็นราคาส่งให้เพราะว่าผมทำราคาที่ไม่ได้แพงมากเพราะว่าเราเข้าใจนะครับเข้าใจ เศรษฐกิจตอนนี้ด้วยฮะ โอเคสำหรับตัวนี้เป็น HX35 ก็ แนะนำเป็นความรู้ให้นะครับ ถ้าผิดถูกประการใดก็ขออภัยนะครับ โอเคสนใจก็สอบถามได้ครับ 097-9527012 ครับผม โอเควันนี้บ๊ายบายครับ